วันนี้เสนอตอน
ประชันเมนูปาร์ตี้ อิ่มอร่อย ฟินเวอร์
ฟินเวอร์
นี่เธอ จะมาปาร์ตี้ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ทั้งทีนะ ฉันว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็จะต้องไม่ธรรมดา เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปกินติ่มซำ
มาฮ่องกงกินติ่มซำเบเบป้า
นี่อันนี้ไม่เบนะ เพราะว่ามันเป็นติ่มซำที่น่ารักที่สุดในโลก
ขอเช็คก่อนได้ไหมอ่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นไปเลยปะปะปะฉันหิวแล้วด้วยปะ เป็นไงแกของฉัน อย่างนี้เขาเรียกว่าเบเบไหมฮะ
มันน่ารักมากเลยยังไม่กล้ากินน่ะ
อ้าวแกไม่กล้ากินเหรอ อ่ะไม่เป็นไรฉันกินเอง
เพื่อนมันตาย
เออ
ฉันกินก็ได้
เอา
กินเอง
เอาไหนบอกไม่กล้ากิน
เพื่อนอร่อยมากเลยอ่ะเนี่ยแต่ต่อไปตาฉันแล้วนะ
จะน่ารักสู้ของฉันได้หรือเปล่าจ๊ะ
ยิ่งกว่าค่ะขอโทษรอดูเลย
ชัวร์
Excuse me
แกมันดีมาก
บอกแล้วไงโอลาฟ
เลอค่ะ นี่หมายความว่าฉันจะต้องทานของน่ารักน่ารักพวกนี้เหรอ มันบีบหัวใจของฉันมากเลยอะ
พิเศษเพื่อชมเลยชมไม่กินก็ได้
ฉันกินสิทำไมจะไม่กินล่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
Let it go, let it go, can't hold it back anymore. ตอนนี้คือฉันเสกโอลาฟอยู่
อ๋อโอเคค่ะ
Let it go, let it go,
ใจเย็นๆ เนาะ
turn away and slam the door.
ใจเย็นๆ
เป็นแอนนาฉันก็เป็นได้นะ
ไหนไหนไหน
Do you want to build a snowman? ฟินเวอร์นี่ฉันว่านะคนที่อยู่ทางบ้านนะเขาต้องอยากมาหม่ำขนมอร่อยๆแบบเราแน่เลย
จริงๆง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะแล้วก็ได้มาเที่ยวกับคริสกับชมแล้วค่ะอยากให้คุณเป็นหนึ่งใน100คนที่ได้มาเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กับเรานะคะในวันที่1ถึงวันที่3ธันวาคมในงาน The Ultimate Frozen Party ง่ายมากทำไงคะชม
แค่ไปดูรายละเอียดนะคะที่ www.travel.sanook.com/hkdisneyland นะคะอยากจะพาทุกๆคนนะคะมาหม่ำขนมอร่อยๆนะคะแบบเย็นสุดขั้วภายใต้บรรยากาศที่เย็นสบายในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย